เมื่อทำถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องกังวลต่อคำวิจารณ์ใดๆ เพราะว่าบางคนคะนองปากชอบวิพากษ์วิจารณ์ตัดสินผู้อื่น บางคนมีใจอคติ วิจารณ์ปราศจากข้อมูล อยู่บนโลกนี้หนีไม่พ้นคนประเภทนี้ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้มาในเรื่อง โทรศัพท์มือสอง ยุคสมัยนี้การติดต่อสื่อสารขั้นพื้นฐานของประชาชนคนทั่วไป ตั้งแต่ผู้ใหญ่จนถึงเด็กประถม ล้วนแต่ใช้โทรศัพท์มือถือสื่อธุระและก็บอกเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบกันได้ทั่วทุกสารทิศ ปัจจุบันนี้เราแทบจะกล่าวได้เลยว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่เราให้ความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเราอย่างขาดไม่ได้ มันจึงกลายเป็นของใช้และก็แฟชั่นเสริมในตัว ซึ่งสนนราคาก็ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่มีอยู่ในรุ่นนั้นๆมือถือในยุคสมัยนี้นอกจากใช้สื่อสารกันแล้วยังต้องพ่วงอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปทั้งถ่ายรูปดูหนังฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ต และอีกหลากหลายลูกเล่นจนเป็นเครื่องใช้ที่แทบจะพร้อมสรรพภายในเครื่องเดียว พวกลูกน้องและพวกเพื่อนๆในสายงานของผมต่างก็พกพากันจนเกลือไปหมด มองดูแล้วก็เห็นจะเป็นผมคนเดียวนี่แหละที่ยังไม่มีกับเขาโดยคิดว่ามันยังไม่ถึงคราวจำเป็นอะไรนัก ผมจึงมักพึ่งพาโทรศัพท์สาธารณะเสียมากกว่า คุยแค่สี่ห้าบาทก็รู้เรื่องรู้ราวกันแล้ว มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมันก็หมายถึงภาระเงินในกระเป๋าต้องเพิ่มสูงขึ้นเป็นค่าเติมเงินค่าบริการเลี้ยงมันไว้เพื่อไม่ให้ซิมการ์ดถูกระงับการใช้งานซึ่งถ้าคิดกันอย่างติดตลกมันก็เหมือนกับลูกเต้าของเราไงอย่างนั้นแหละ แต่ในที่สุดผมก็ต้องจำใจซื้อมันมาจนได้ ไม่ใช่ว่าผมเห่อไปตามกระแสของมันหรอกนะเพียงแค่ว่าผมรำคาญพวกเพื่อนและก็พวกลูกน้องซึ่งมักจะโอดโอยอยู่เสมอว่าเมื่อมีธุระที่จำเป็นต้องร่วมรู้ไปด้วยกันมันก็ติดขัดติดต่อผมไม่ได้ เฮ้ยเมื่อวานนี้ทำไมมึงไม่มากินเหล้ากับพวกกูหรอวะหรือว่ามีธุระ ไอ้เต๋อถามทักในทันทีที่เจอหน้ากัน ไม่เห็นมีใครชวนกูเลยนี่หว่าเมื่อวานนี้กูก็อยู่บ้านทั้งวัน ผมบอกไปตามตรง มึงลองถามพวกไอ้มัมไอ้แนบดูสิว่ากูได้ชวนมึงหรือเปล่า มันย้อน ผมเองก็พาซื่อหันไปถามเพื่อนอีกสองคน ไอ้เต๋อมันจุดธูปเรียกให้มึงมาตั้งสองสามดอกแต่มึงก็ไม่มา พวกมันเหน็บแนมผมเรื่องโทรศัพท์ ผมจำได้ว่าในวันนั้น ผมวานให้ลูกน้องพาไปซื้อโทรศัพท์มือสองในย่านดังแห่งหนึ่งซึ่งผมเลือกดูอยู่หลายยี่ห้อเป็นรุ่นกลางๆคือไม่ใช่รุ่นใหม่และรุ่นเก่าจนเกินไปนักและที่สำคัญราคาของมันนั้นเหมาะสมกับเงินในกระเป๋าของผมอย่างมาก ในวันนั้นผมได้โทรศัพท์ที่ถูกใจผมที่สุด ในขณะที่ลูกน้องของผมติว่าโทรศัพท์รุ่นนี้จะมีแต่พวกผู้หญิงเท่านั้นแหละที่นิยมใช้กันเพราะว่ามันเล็กและก็บอบบางไม่เหมาะสมกับมือของผู้ชายอย่างเราแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ผมถึงได้ถูกใจหยิบมันขึ้นมา โดยไม่เปลี่ยนใจตามน้ำคำของลูกน้อง หลังจากที่ได้โทรศัพท์มาแล้วผมก็ไปซื้อซิมการ์ดของค่ายใหญ่ในกระบวนการ การนี้ซึ่งในทันทีที่ลูกน้องของผมมันรู้เบอร์มันก็ไปบอกกับเพื่อนๆของมัน รวมไปถึงเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทสนมกับผมแทบจะถ้วนหน้าเลยทีเดียว ช่วงเวลาที่เหลือในวันนั้นผมต้องคอยรับโทรศัพท์จากพวกพี่ๆเพื่อนๆและก็ลูกน้องโทรเข้ามากระเซ้าย้อแหย่จนผมแทบไม่เป็นอันทำงานทำการ เดี๋ยวก็ตีดเดี๋ยวก็ตีดจนผมตัดสินใจปิดเครื่องหนีทันทีเพื่อตัดความรำคาญ คืนนี้กว่าสองยามไปแล้ว ผมมาสะดุ้งตื่นขึ้นด้วยเสียงโทรศัพท์ที่กลางวานลั่นอยู่บนหัวเตียงพร้อมกับไฟหน้าจอสีส้มแก๊สที่สว่างไสวแวบๆผมไม่รู้เหมือนกันว่าใครโทรเข้ามาในเวลาดึกดื่นเช่นนี้ เวลาหลับเวลานอนเสียด้วย น่าจะมีความเกรงใจกันบ้าง ผมบ่นอยู่ในใจขณะเอื้อมมือไปเปิดปุ่มรับ สวัสดีครับ ผมกรอกเสียงอูอี้ออกไปตามมารยาท เล็ก เล็กอยู่ไหน บอกเล็กด้วยว่าผมจะไปหา ถ้อยคำที่ผมได้ยินนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นการพูดอย่างรีบเร่งแต่ก็ฟังเย็นยานชอบกล ผมคิดว่าคงเป็นคนเมาแหละที่กดโทรผิด คุณโทรผิดแล้วล่ะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมบอกพร้อมกับกดปุ่มยกเลิกการสนทนาลงเพียงแค่นั้น และหัวยังไม่ทันจะถึงหมอนเลยด้วยซ้ำไปเสียงตีดๆก็ดังขึ้นอีกครั้ง สร้างความโมโหโทโสให้กับผมอยู่ติงิดติงิด โดยคิดว่าถ้าไม่ใช่การโทรผิดเหมือนเมื่อสักครู่นี้ก็คงเป็นพวกเพื่อนๆที่ในเวลานี้พวกมันอาจจะนั่งกินเหล้าเคล้านาลีอยู่ที่ไหนสักแห่งแล้วก็แกล้งโทรมาหาผม เล็กล่ะเล็ก สายเดิมคนเดิม ซึ่งในคราวนี้ไม่มีการเกรงใจไม่ไว้มารยาทใดๆทั้งสิ้น หูแตกหรือยังไงวะที่นี่ไม่มีคนชื่อเล็ก มึงโทรมาผิดแล้วเว้ย ผมตะคอกออกไปแทบจะสุดเสียง แล้วก็คิดว่าเขาคงรู้และเข้าใจในอารมณ์ของผมบ้างหรอกนะ ถึงแม้ว่าจะเมาสักแค่ไหนอย่างไรก็ตาม เช้ารุ่งขึ้น ในทันทีที่ผมเหลือบสายตาไปดูโทรศัพท์บนหัวเตียง ผมก็รู้สึกฉงนใจ เพราะว่าในจอภาพมันดำสนิท ซึ่งก็แสดงว่าเครื่องนั้นได้ถูกปิดการใช้งานโทรเข้าโทรออก ใช่สิ ผมจำได้ว่าผมปิดเครื่องไว้ตั้งแต่หลังบ่าย จากที่พวกเพื่อนๆพี่ๆและลูกน้องโทรเข้ามากระเซ้าเย้าแหย่ผมเล่น ในการที่ผมมีโทรศัพท์ใหม่ ซึ่งหลังจากที่ผมปิดเครื่องไปแล้ว ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งกับโทรศัพท์เครื่องนี้อีกเลย ผมลำดับเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างแม่นยำเลยว่า หลังจากที่ผมเลิกงานมาแล้วและกลับมาถึงบ้าน ผมก็วางโทรศัพท์ไว้บนหัวเตียง โดยไม่สนใจอะไรอีกแต่ทำไมผมถึงได้รับการโทรเข้าจากขี้เมาคนไหนก็ไม่รู้ ทั้งๆที่โทรศัพท์ของผมปิดเครื่องไปแล้ว ผมเปิดเครื่องเปิดเมนูการโทรเข้าครั้งล่าสุดซึ่งมันบ่งบอกเวลาว่าเป็นเวลาบ่าย ก่อนที่ผมจะปิดเครื่องนั่นเอง ส่วนการโทรเข้าของขี้เมาตามความเข้าใจของผม มันกลับไม่มีข้อมูลใดๆปรากฏเลย ให้ตายสิ ผมกล้ายืนยันเลยว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ ผมไม่ได้ฝัน หรือว่าละเมอเพ้อพกแต่อย่างใด และมันจะเป็นไปได้หรือไม่ที่โทรศัพท์เครื่องนี้มีความขัดข้องทางเทคนิคบางประการ เลยพลานให้เกิดเหตุการณ์แปลกๆชวนให้ผมกังขาและก็สงสัยเป็นอย่างมาก มันเป็นโทรศัพท์มือสองซึ่งผ่านการใช้งานมาแล้ว ฉะนั้นคุณภาพของมันจึงไม่สมบูรณ์เท่ากับเครื่องใหม่แกะกล่องอย่างแน่นอน อีกทั้งมันก็คงชำรุดเสียหายมาก่อนแล้วเจ้าของเดิมถึงได้ขายทิ้ง ผมให้เหตุและผลต่อความฉงนงนงงของผม และก็ไม่ได้คิดอะไรอีก จนมาในวันนี้ทันทีที่ผมมาถึงที่ทำงานได้เพียงชั่วประเดี๋ยวประดาว ยังไม่ได้ลงไม้ลงมือทำงานเลยด้วยซ้ำไอ้แนบเพื่อนที่สนิทของผมอีกคนนึง ก็เดินลิ่วๆเข้ามาหาด้วยหน้าตาที่กลุ้มกลิ่มยิ้มล่าเหมือนกับว่ามีเรื่องสนุกสนานเก็บงำเอาไว้ เอาเฮ้ยไอ้เที่ยงมึงพาใครมาอยู่บ้านด้วยวะบอกมาตามตรงเลยนะเว้ยห้ามปิดบังกู เจอหน้ากันปุ๊บมันก็คาดคั้นผมด้วยถ้อยคำแปลกๆมีอะไรหรือวะกูไม่เข้าใจเลย ผมไม่ได้ยืนงงแต่ก็ถึงกับยืนเซ่อเลยทีเดียว แหม ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะมึง อย่ามาตอแหลเลยว่าบอกกูมาเถอะ ว่ามึงพาใครมาอยู่ด้วย มันก็ยังเข้าใจอยู่อย่างนั้น ไม่มี กูก็อยู่ของกูคนเดียวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว มึงก็รู้นี่นา แต่เมื่อวานเนี่ย สักประมาณทุ่มกว่าๆกูโทรไปหามึง กะว่าจะชวนมากินเหล้ากับกูสักหน่อย แต่มีผู้หญิงมารับสาย บอกว่ามึงไม่อยู่ เอาแล้วสิ มันเล่าอย่างเป็นเรื่องเป็นราว ดูท่าแล้วมันคงไม่ได้โกหกมดเท็จเป็นแน่ ทุ่มกว่าๆเออใช่แล้ว เมื่อวานนี้กูออกไปหาซื้อของกินที่ตลาดท้ายซอย ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยนะ ผมเล่าความจริงให้มันฟัง เอ้า ถ้ามึงไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วย แล้วใครมารับโทรศัพท์แทนมึงวะ ไอ้แนบมันก็ยังยืนกรานอยู่อย่างนั้น ถ้ามึงไม่เชื่อกูละก็ มึงไปดูได้เลยว่ากูอยู่กับใคร และถ้าหากว่าใครมาอยู่กับกูด้วย แล้วกูจะปิดบังมึงทำไมล่ะวะ ผมก็อธิบายอย่างเปิดอก ซึ่งก็ทำให้ไอ้แนบถึงกับทำหน้าเหลือหลาด้วยความงุนงงสงสัยเป็นที่สุด จริงๆนะเว้ยไอ้เที่ยง และกูก็มั่นใจด้วยว่ากูไม่ได้กดเบอร์ผิดเช็คดูได้ มันหยิบโทรศัพท์ของมันออกมายืนยันเบอร์โทรและก็เวลาโทรซึ่งก็ตรงตามที่มันพูดทุกอย่าง แล้วผู้หญิงที่มึงคุยด้วยล่ะไอ้แนบเขาได้พูดอะไรอีกหรือเปล่าวะ เมื่อมึงถามหากู ผมถามเพราะรู้สึกแปลกใจอยู่บ้างเหมือนกัน ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาเรียกตัวเองว่าเล็กอย่างโน้นเล็กอย่างนี้ ทันทีที่ไอ้แนบกล่าวจบ ผมก็ถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมาโดยทันที เล็ก ผู้หญิงคนนี้นี่เอง ที่ชายขี้เมาเคยโทรเข้ามาถามถึง และผมก็พยายามคิดว่าโทรศัพท์ของผมมันคงขัดข้อง แต่เมื่อมันมาเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นกับไอ้แนบ ผมคิดว่ามันจึงไม่ใช่เรื่องราวที่เป็นปกติเสียแล้ว โทรศัพท์ของผมมันคงไม่ขัดข้องข้ามเครื่องแน่ๆจะว่าเป็นเหตุบังเอิญ มันก็ไม่น่าจะใช่ ประเภทเครือข่ายที่มันพันกันอะไรทำนองนี้ ในตอนนั้นผมตัดสินใจเล่าเรื่องราวที่เสียงโทรศัพท์มันดังขึ้นกลางดึกทั้งๆที่เครื่องยังปิดอยู่ให้ไอ้แนบฟังอย่างละเอียด มันก็ให้ความเห็นและก็ฟันธงลงไปเลยว่าโทรศัพท์ของผม คงมีที่มาที่ไปที่ไม่ดีอย่างแน่นอน มันถึงได้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น ไอ้เที่ยง ถ้ามึงจะใช้ต่อนะ มึงก็ต้องทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้กับเจ้าของมือถือเครื่องนี้เสียก่อนเขาจะได้ไม่หวงไม่ห่วง ไอ้แนบแนะนำผมมาแต่ผมไม่เอาด้วยแล้ว ผมตัดสินใจขายโทรศัพท์เครื่องนี้ทิ้งไป โดยไม่สนใจราคาค่างวด ว่ามันจะได้มากหรือน้อย โธ่ใครจะเก็บเอาไว้ใช้ได้ล่ะ อยู่ดีๆผีก็โทรมาคุยด้วย สวัสดี มีเงินใช้กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์บนท้องถนนแน่นขนาดด้วยรถติดเป็นแถวยาวเหยียดรถโดยสารแน่นทุกคันมีทั้งนักเรียนนักศึกษาต่างเดินทางกลับบ้านเกิดกัน ท้องฟ้าก็เริ่มมืดสลัวบอกให้รู้ว่าใกล้ค่ำแล้วเป็นเวลาหกโมงเย็นแสงไฟตามเสาไฟฟ้าก็เริ่มสาดส่องเพื่อให้แสงสว่าง แท็กซี่สีฟ้าแล่นไปบนถนนสายคูขวานักศึกษาสาวยืนริมถนนเธอยกมือขึ้นโบกเรียกแท็กซี่ ซึ่งแท็กซี่คันดังกล่าวก็จอดกลึกอยู่ตรงหน้า ชายขับแท็กซี่ผิวขาวริมฝีปากหนาไว้หนวดเอ่ยถาม จะไปไหนครับ หญิงสาวขึ้นนั่งตอนหลังแล้วก็กล่าวตอบว่า หอพักหลังตลาดหนองจอกจ้า รถแท็กซี่ก็แล่นไปบนถนนในขณะนั้นเป็นเวลาสองทุ่มถนนคูขวามันมืดสลัวและแล่นเปลี่ยวสองข้างทางไม่มีบ้านผู้คนเข้ามาอาศัยอยู่เลยมีแต่ต้นไม้และต้นหญ้าขึ้นรกร้าง มาถึงหมู่บ้านทองเอกซึ่งเป็นหมู่บ้านร้างแท็กซี่เลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้าน นักศึกษาสาวนึกกลัวบีบมือตัวเองแน่นแล้วก็ถามชายผู้ขับรถว่า นี่คุณ มันไม่ใช่ทางนี้นะ ชายผู้ขับแท็กซี่มองที่กระจกแล้วก็เอ่ยตอบโดยที่ไม่ได้หันหน้ามามอง นี่เป็นทางลัดนะครับ แท็กซี่แล่นช้าๆและโน่นบ้านหลังใหญ่ที่รกลุงลังแท็กซี่คันนั้นจอดกึกลง นักศึกษาสาวเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับเธอ เธอก็ระวังตัวเต็มที่ความคิดก็เริ่มจะสับสนและก็หวาดกลัวขึ้นมา นักศึกษาสาวเธอชื่อเอมออนรีบเปิดประตูรถทันทีและก็วิ่งเท่าที่ฝีเท้าของเธอจะพาไปได้ แต่ไอ้แท็กซี่ใจชั่วก็ขับรถตามเธอไปช้าๆอย่างใจเย็นจนหญิงสาวเริ่มอ่อนเหนื่อยหมดแรง แท็กซี่คันนั้นปาดไปขวางหน้าเอ็มออนล้มลงไอ้ใจชั่วลงจากรถตรงเข้ากระชากร่างของเธอขึ้นรถแล้วก็ขับรถเข้าไปจอดในพงหญ้ารก หญิงสาวต่อสู้สุดแรงที่เธอมีอยู่แต่เธอก็ต้องพ่ายแพ้ต่อไอ้แท็กซี่ใจชั่วมันจัดการข่มขืนหญิงสาวอย่างไร้ความปราณีจนหญิงสาวหมดสติไอ้ใจชั่วกลัวความผิด มันจึงใช้เสื้อชั้นในของหญิงสาวรัดคอจนเธอขาดใจตาย โดยที่เธอไม่รู้สึกตัว หลังจากนั้น มันจึงหมกศพของหญิงสาวไว้ในพงหญ้ารกและก็เปลี่ยวเพราะว่าเป็นหมู่บ้านร้างและได้ขับรถออกไปจากหมู่บ้านร้างอย่างลอยนวล วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าเพื่อนๆต่างก็แปลกใจว่าเอมออนหายหน้าไปไหนทำไมเธอถึงได้ขาดเรียนไปหลายวันส่วนไอ้แท็กซี่ใจชั่วที่ชื่อนายเอกก็กระยิ้มกระเหยี่ยในใจว่าไม่มีใครมารู้เห็นในการกระทำของมัน แต่มันหารู้ไม่ว่ากฎแห่งกรรมนั้นรู้เห็นและกำลังจะตามมาสนอง ไอ้แท็กซี่ใจชั่วมันไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปความจริงนายเอกหรือว่าไอ้เอกเพิ่งจะพ้นโทษข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองเป็นจำนวนมากกี้ปล้นอีกหลายข้อหาพ้นโทษออกมาก็ยึดอาชีพขับแท็กซี่แต่คนเรานั้นมีหลายประเภทกลับตัวได้ก็มีกลับตัวไม่ได้ก็มีและหลังจากที่ได้ฆ่าข่มขืนนักศึกษาสาว มันก็ได้ค้นเอาทรัพย์สินในตัวของนักศึกษาสาวผู้ตายไปด้วยแล้วก็นำไปขายเอาเงินมาใช้กินดื่มและมาซื้อยาเสพติด มันติดคุกอยู่หลายปีแทนที่จะหลาบจำแต่มันก็ไม่เคยจดจำเป็นเพราะบาปกรรมที่สะสมอยู่ในตัวของมันนั้นมาบังตาบังใจมันได้ใจว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นในการกระทำของมัน มันจะทำอีกกี่ครั้งกี่หนก็ย่อมได้สบายๆและอีกไม่นานเกินรอบาปกรรมเหล่านั้นก็จะตามมาอย่างทันตาเห็น สามเดือนผ่านไปเรื่องของการฆาตกรรมปลดทรัพย์และข่มขืนก็ยังเงียบสนิท ในคืนวันศุกร์ในขณะนั้นเป็นเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆแท็กซี่สีฟ้าแล่นไปบนถนนในเขตชานเมืองคูขวาสายลมพัดแรงจนต้นไม้ข้างๆทางเอ็นลูกฟ้าก็แลบแปลบปลาเป็นระยะระยะ ชั่วระยะเวลาไม่นานสายฝนก็โปรยปลายลงมาอย่างเบาบางและโน่นเบื้องหน้าหญิงสาวรูปร่างบอบบางยืนอยู่ริมถนนเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่นั้นก็เปียกปอนมองเห็นสัดส่วนที่ได้รูป ลักษณะคงเป็นนักศึกษาเธอโบกมือเรียกแท็กซี่ซึ่งแท็กซี่สีฟ้าผู้ขับขี่ก็คือนายเอกจอดกึกลงตรงหน้า หญิงสาวขึ้นไปนั่งตอนหลังนายเอกชำเลืองมองด้วยดวงตาเป็นประกายแล้วก็เอ่ยถาม คุณจะไปไหนครับ มีเสียงตอบดังมาอย่างแผ่วเบา ไปเรื่อยๆแถวแถวหมู่บ้านทองเอก ไอ้แท็กซี่ชั่วก็กระลิ่มกระเหลี่ยในใจมันแอบมองหญิงสาวตลอดเวลาด้วยดวงตาที่เหินกระหายนึกถึงแต่ตัณหาจะแปลกใจสักนิดก็จะรู้ว่าอะไรมันกำลังจะเกิดขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงเป็นเพราะกรรมที่กำลังจะตามมันทันในเวลาอีกไม่นาน แท็กซี่เลี้ยวเข้าหมู่บ้านทองเอกไอ้นายเอกแท็กซี่ชั่วแอบยิ้มกับตัวเองในใจนั้นคิดชั่วหวังจะข่มขืนหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างหลังเพียงอย่างเดียวจนลืมสังเกตไปว่าใบหน้าของหญิงสาวมันไม่เหมือนปุถุชนธรรมดาทั่วๆไป ใบหน้าสวยๆนั้นขาวซีดเหมือนแผ่นกระดาษดวงตาก็แห้งผากไร้แววสิ้นดีมันเป็นตาของคนตายชัดๆ เสียงฟ้าร้องเปี้ยงปล้างเปี้ยงปล้างฟ้าแลบแป๊บปลาบแท็กซี่จอดกึกลงเฉยๆอย่างน่าประหลาดทั้งๆที่รถก็ไม่ได้เสียอะไรฉับพลันหญิงสาวที่อยู่ข้างหลังก็หายไปเฉยๆทำให้ไอ้เอกแท็กซี่ชั่วรู้สึกงุนงงและก็คิดในใจว่าหญิงคนนี้เป็นใครกันผีหรือว่าคน ทำไมใบหน้าของหญิงผู้นั้นมันช่างเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเขาคิดเท่าไรก็คิดไม่ออกแต่แล้วไอ้ใจชั่วก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเพราะว่าร่างของหญิงสาวเดินมาอยู่ที่หน้ารถของมัน ทำไม ทำไมเท้าของเธอไม่ติดดิน คล้ายกับว่าเธอเดินตัวลอยเธอคงไม่ใช่คนแน่ๆมันเป็นไปได้ยังไง สายฟ้าแลบแปลบปลาบแสงของมันเข้าตาจนรู้สึกพล่ามัวและสายฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาอีกครั้ง และหญิงสาวผู้นั้นค่อยๆหันหน้ามาช้าๆไอ้เอกแท็กซี่ชั่วเริ่มจำได้เพราะว่าหญิงคนนั้นคือนักศึกษาสาวที่มันข่มขืนและก็ฆ่าแล้วยึดเอาทรัพย์สินในตัวของเธอไปด้วย ความหวาดกลัวมันเล่นขึ้นมาจับขั้วหัวใจจนไม่คิดถึงเรื่องอะไรทั้งนั้นและนี่ก็คือกรรมหรือกฎแห่งกรรมที่กำลังตามมาเพื่อให้มันชดใช้ ผู้ใดทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องชดใช้ไม่มีการละเว้นหรือว่าลดหย่อน ไอเอกแท็กซี่ชั่วรีบเร่งความเร็วพุ่งชนร่างที่เดินตัวลอยๆเท้าไม่ติดดินนั้นและนั่นมันคืออะไรแท็กซี่พุ่งผ่านร่างนั้นไปเฉยๆมันยังหันกลับไปมองผลงานของมัน แต่อะไรกันร่างของหญิงสาวยังคงอยู่ที่เดิม ไอเอกเร่งความเร็วรถแท็กซี่พุ่งไปตามถนนในซอยบ้านร้างเนื่องจากมันขาดสติประกอบกับถนนลื่นแท็กซี่ที่ขับอยู่จึงเสียหลักหมุนคว้างกลางถนนแล้วก็พุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างจังทำให้แท็กซี่เกิดระเบิดไฟลุกท่วมทั้งคัน ไม่ต้องรอผลมันต้องตายสถานเดียว เสียงระเบิดที่ดังและควันไฟทำให้ชาวบ้านอยู่ในซอยถัดไปต่างพากันมามุงดู ช่วงเวลาไม่นานนักรถมูลนิธิและรถตำรวจก็มาดูยังที่เกิดเหตุและช่วยกันดับไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่นั้นจนดับสนิท และเขาก็ได้พบศพชายถูกไฟคลอกในรถฟุบหน้ากับพวงมาลัยรถตรวจค้นพบหลักฐานในตัวของผู้ตายที่แท้มันเพิ่งจะพ้นโทษมาไม่นานนี้เองและทางด้านซ้ายมือก็ไปพบศพที่เน่าเปื่อยเหลือแต่โครงกระดูกกับเส้นผมจึงรู้ว่าเป็นหญิง ศพถูกหมกอยู่ในพงหญ้าพบเสื้อผ้าที่เริ่มจะเปื่อยจึงเดาเหตุการณ์ว่าเธอผู้ตายต้องเป็นนักศึกษาต้องถูกพามาข่มขืนแล้วก็ฆ่าหมกศพเรื่องทั้งหมดนั้นจึงถูกเปิดเผยเมื่อฆ่าเขาตายตัวเองก็ต้องตายเช่นกันดังคำพระท่านว่าสัตว์โลกทั้งหลายนั้นล้วนเป็นไปตามกรรม สวัสดี